สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารู้จักเชื้อราที่ก่อโรคกันนะคะ ไปรับชมกันเลย Aspergillus flavus เป็นเชื้อราชนิดหนึ่งที่อยู่ใน Family Trichocomaceae Genus Aspergillus Species flavus ค่ะ Aspergillus flavus นะคะ มีคอนิเดียรูปร่างกลม ไม่มีสีผนังขรุขระ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 2.5-5 ไมครอน เกิดบนปลายสเตอริมาที่สร้างบนเวสเคิล รูปร่างกลมหรือค่อนข้างกลม ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 25-45 ไมครอน โคโลนีเขียวแกมเหลือง เชื้อรานี้นะคะ เป็นเชื้อราที่พบการปนเปื้อนในพืชผลทางการเกษตรโดยดำรงอยู่ในดิน และในผลผลิตทางการเกษตรในอาหารจำพวกแป้ง เช่น ข้าวโพด ข้าวสาลี หรือผลิตภัณฑ์วัตถุดิบประเภทถั่ว เช่น ถั่วลิสง นอกจากนี้ยังพบในพริกแห้ง หรือมะพร้าวแห้งค่ะ Aspergillus flavus นะคะ เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้อาหารเสื่อมเสียและสร้างสารพิษที่มีชื่อว่าอัลฟาทอกซิน ซึ่งเป็นอันตรายทั้งในสัตว์และมนุษย์ ส่งผลกระทบต่อตับ ไต ระบบหายใจ ระบบภูมิคุ้มกัน ระบบทางเดินอาหาร ซึ่งอาจทำให้เกิดความผิดปกติ เช่น ภูมิคุ้มกันลดลง ทำให้เด็กโตช้ากว่าปกติ ทำให้ทารกพิการตั้งแต่กำเนิด โรคมะเร็งตับ โรคตับอักเสบ ชนิดเฉียบพลัน ภาวะบกพร่องทางสติปัญญา ตับวายในกรณีที่ได้รับอัลฟาทอกซินในปริมาณมาก
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวประภาดาแสนสิริ รหัสนักศึกษา 64080111027 เชื้อที่จะมาพูดถึงวันนี้คือเชื้อ Scedosporium species ค่ะ เชื้อ Scedosporium เป็นเชื้อ saprophyte แบบเส้นยาว ซึ่งมีรายงานพบครั้งแรกเมื่อปี 1984 ค่ะ เชื้อนี้มีชนิดย่อย 2 สปีชีส์ ลักษณะโคโลนีจะโตเร็วมาก มักเกิดภายใน 48-72 ชั่วโมง บนน้ำและอาหารในห้องทดลอง มีลักษณะเฉพาะ โดยถ้าเพาะได้จะมีลักษณะคล้ายควันบุหรี่สีเทา น้ำตาล และเป็นปุยคล้ายปุยฝ้าย และการตรวจด้วยกล้องจุลทรรศน์จะมีลักษณะเป็นทรงแบนโคน และมีเส้นใยเชื้อราร่วมด้วย และตรวจ ทดสอบให้ชัดเจนมากขึ้น โดยใช้สารไซโคลเฮกซามีน หรืออะซิโดน ยับยั้งเชื้อนี้ได้ค่ะ ซึ่งการเพาะเลี้ยงเชื้อรา Scedosporium species นะคะ โดยเริ่มจาก stock culture บนอาหารเลี้ยงเชื้อ SDA เป็นเวลา 7 วันที่อุณหภูมิ 37 องศาเซลเซียส โดยเขี่ยโคโลนีของเชื้อรา โดยใช้สำลีปลอดเชื้อ เพื่อกำจัดเชื้อโรค เติมน้ำกลั่นฆ่าเชื้อประมาณ 10 ไมโครลิตร จนขุ่น จากนั้นนำโคนิเดีย unsuspension มานับจำนวน โดยนับเฉพาะโคนิเดียไม่รวมเชื้อรา โดย hemocytometer และปรับโคนิเดียเป็น1คูณ10 โคนิเดียต่อมิลลิลิตร นำไปบ่มที่อุณหภูมิ 37 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 4-7 วัน หลังจากนั้นถอด cover slip ออกมาย้อมด้วย lactophenol cotton blue และนำไปศึกษาลักษณะสายราด้วยกล้องจุลทรรศน์ค่ะ ซึ่งเชื้อรา Scedosporium species อาการจะคล้ายเชื้อราที่พบบ่อยตัวหนึ่งคือ Aspergillus แต่ต้องแยกเชื้อราทั้งสองกลุ่มออกจากกันให้ได้ เพราะการรักษาแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง 1. อาการทางปอดพบบ่อยมากที่สุด อาจมาด้วยโรคไซนัส มีจุดกลมคล้ายมีลูกบอลลูนในปอด อาจทำให้ปอดเน่าตาย หรืออาจคล้ายโรคภูมิแพ้เรื้อรัง ผู้ป่วยจะมีอาการไอ ไอเป็นเลือด เจ็บในอกเสียด และมีไข้ การเอ็กซเรย์ปอดจะพบรอยฝ้าและเกิดโพรงในจมูก หรือเกิดโพรงในปอด 2. อาการเฉพาะที่อื่นอาจเกิดที่กระดูก ข้อ รวมทั้งผิวหนังและตามตา ก็พบได้บ่อย อาจตาอักเสบจนปวด แดง หรือคล้ายมีฝุ่นในตาได้ด้วย 3. อาการจากเชื้อรากระจายเข้าสู่กระแสเลือด มีลักษณะเฉพาะคือ ช็อก มีอวัยวะล้มเหลวหลายอย่าง มักเป็นในรายที่มีภูมิต้านทานต่ำอยู่เดิมก่อนติดเชื้อนี้ ซึ่ง Scedosporium species เป็นเชื้อราก่อโรคที่ให้เกิดการติดเชื้อฉวยโอกาส เกิดในกลุ่ม ไมโครแอสคาเซีย เป็นโรคติดเชื้อที่พบได้ทั่วไปในสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะในดินและแหล่งน้ำที่มีมลพิษ Scedosporium species มีรายงานว่าติดเชื้อในปอด จมูก และกระดูก ข้อ ตา และสมอง ของผู้ป่วยภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง ในรายผู้ป่วย ในหลายภูมิภาคของโลก โดยเฉพาะมีรายงานว่าเป็นอันดับ 2 รองจาก Aspergillus species ในยุโรปค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเชื้อราที่สนใจ Bipolaris species ลักษณะโคโลนี และลักษณะที่ส่องผ่านกล้องจุลทรรศน์ Bipolaris เติบโตอย่างรวดเร็ว โดยมีเส้นผ่านศูนย์กลาง 3-9 เซนติเมตร หลังจากการฟักที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 7 วันบนวุ้นเดกโทรสมันฝรั่ง จะโตเต็มที่ภายใน 5 วัน เนื้อสัมผัสนุ่มคล้ายขนแกะเริ่มแรกเป็นสีขาว โดยมีขอบสีเทายกขึ้นเมื่อโตเต็มที่ ส่วนด้านหลังก็มีเม็ดสีเข้ม และมีสีมะกอกถึงดำ คุณสมบัติทางกล้องจุลทรรศน์ เส้นใยมีผนังกั้นและเป็นสีน้ำตาล Conidiophores มีสีน้ำตาล เรียบง่าย หรือแตกแขนงมีกิ่งก้านและสมมาตรกัน รูปร่างคล้ายฟิวซอยด์ถึงทรงกระบอก มีสีอ่อนถึงน้ำตาลเข้ม และมีรูปแบบการเจริญเติบโตแบบซิมโพเดียม การก่อโรค Bipolaris เป็นส่วนหนึ่งของโรค Phaeohyphomycosis ขอบเขตการรักษาทางคลินิกมีหลากหลายรวมถึงไซนัสอักเสบที่รุนแรงจากภูมิแพ้และเรื้อรัง โรคผิวหนังอักเสบ รวมถึงการติดเชื้อทางผิวหนังและปอด ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมานำเสนอ Pathogenic Yeast and Mold ที่เราสนใจนะคะ ซึ่ง Pathogenic ที่เราสนใจในวันนี้จัดอยู่ในประเภทของยีสต์นั่นก็คือ Cryptococcus neoformans นะคะ ซึ่งมี character หรือคุณสมบัติที่สำคัญดังนี้ค่ะ Cryptococcus neoformans นะคะ จัดอยู่ในประเภทของยีสต์ในกลุ่มของ Cryptococcus species ซึ่งมีรูปร่าง oval หรือว่าวงรีนะคะ เป็น budding yeast ขยายพันธุ์โดยการแตกหน่อนะคะ แล้วก็เป็น encapsulated หรือว่ามีแคปซูลห่อหุ้มนะคะ ซึ่งประกอบด้วย thick polysaccharide capsule นะคะ แล้วก็มี serotype ทั้งหมด 4 type นะคะ ซึ่งได้แก่ serotype A B C และ D ค่ะ และที่สำคัญนะคะ เป็นเชื้อฉวยโอกาสในการก่อโรคค่ะ การแพร่เชื้อและการก่อโรคนะคะ มักพบในมูลนกพิราบโดยเฉพาะนะคะ หรือว่า pigeon dropping นะคะ ติดเชื้อได้จากการสูดดมสปอร์ของเชื้อเข้าสู่ปอดนะคะ แล้วก็มักจะไม่แสดงอาการเบื้องต้นนะคะ สามารถแพร่กระจายเชื้อนะคะ ทางเลือดไปยังระบบประสาทส่วนกลางได้นะคะ ซึ่งก่อให้เกิดโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นฝีในสมองอีกด้วยค่ะ Cryptococcus neoformans นะคะ มี serotype ที่เฉพาะของมันนั่นก็คือ serotype A และ D นะคะ จากแคปซูลค่ะ เป็นเชื้อฉวยโอกาสนะคะ มักก่อโรคในผู้ป่วย immunocompromised host นะคะ หรือว่าผู้ป่วยภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะ อย่างเช่นในผู้ป่วย HIV ผู้ป่วยเอดส์นะคะ ซึ่งอาจถึงแก่ชีวิตได้นะคะ ถ้าหากไม่ได้รับการรักษาค่ะ Clinical Syndrome นะคะ หรือว่าอาการทางคลินิกนะคะ ซึ่งจะสำคัญในการติดเชื้อราในกระแสเลือดนะคะ อย่างเช่น pneumonia หรือว่า fungemia ค่ะ ค่ะสำหรับ Laboratory Diagnosis นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 part นะคะ part ที่ 1 นะคะ ก็จะเป็นการตรวจจาก specimen นะคะ ตรวจจาก CSF และ sputum นะคะ โดยใช้หลักการ India Ink Preparation นะคะ ก็จะพบลักษณะของ Encapsulated Budding Yeast Cell นะคะ part ที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นการ culture บนอาหารเลี้ยงเชื้อนะคะ ซึ่งได้แก่ 1. การ culture บน Sabouraud Dextrose Agar นะคะ หรือว่า SDA นะคะ ก็จะพบลักษณะโคโลนีเป็น mucoid colony นะคะ ซึ่งเป็นโคโลนีเยิ้มๆนะคะ อันที่ 2 นะคะ ก็จะ culture บน Niger Seed Agar นะคะ ซึ่งจะพบเป็น brown to black colony นะคะ ก็เป็นโคโลนีสีน้ำตาลจนถึงสีดำนั่นเองค่ะ ค่ะ part ที่ 3 นะคะ ก็จะเป็น serological test นะคะ เป็นการตรวจ latex agglutination test นะคะ ซึ่งจะตรวจพบ polysaccharide capsular antigen นะคะ ในเลือดหรือว่าน้ำไขสันหลังนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอ Pathogenic Yeast and Mold ที่เราสนใจนะคะ ซึ่งนำเสนอโดยนางสาวธนดาอินทา รหัส 6408011100034 เลขที่ 13 สาขาเทคนิคการแพทย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เชื้อที่เราสนใจกันค่ะ Classification Tremellomycetes Characteristic Oval Budding Yeast Laboratory Diagnosis Culture Sabouraud Dextrose Agar Mucoid Colony Niger Seed Agar Brown to Black Colony มักติดเชื้อผู้ป่วยที่มีภูมิคุ้มกันของร่างกายต่ำ ก่อการติดเชื้อปีละประมาณ 1 ล้านคน เสียชีวิต 600,000 กว่าคน สายพันธุ์นี้กลับติดเชื้อในคนที่มีสุขภาพปกติ การติดเชื้อเกิดจากการสูดอากาศที่มีสปอร์ของเชื้อ การติดเชื้อที่ปอด อาการสำคัญคือไอและหายใจติดขัด นอกจากนี้ยังอาจติดเชื้ออื่นๆ เช่น สมอง กระดูก ข้อ ผิว เป็นต้น ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ